สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่พึ่งอีกแล้วนะคะใน pjas J Channel ค่ะ ทุกคนค่ะเห็นไหมคะว่าขนมปังตัวใหม่ของ iBloom ที่ออกวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ มันใหญ่กว่าพีชมากๆกอไก่หลายตัวเลยนะคะ และที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆ แถม slow สุดๆ อีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำการทดลองนะคะ โดยการทดสอบความ slow ด้วยการจิ้มลงไปที่เนื้อขนมปังและก็ลูกพีชนะคะ ว่าอันไหนจะ slow กว่ากัน และขนมปังจะ slow นานขนาดไหนนะคะ โอเค ทดสอบเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะจิ้มไปก่อนนะคะ ที่ขนมปังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จิ้มไปเลย จิ้มไปสุดๆ แล้วจะเห็นว่ามันขึ้นมาช้ามากๆนะคะ จิ้มขนมปังเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะจิ้มพีชต่อนะคะ โอเค จิ้มทุกมุม แล้วแม่ก็จะจิ้มอันนี้ด้วยนะคะ ขนมปัง อันสุดท้าย แล้วแม่ก็จะจิ้มพีชนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวดูว่า อันไหนจะขึ้นก่อนนะคะ แม่ต่อให้ขนมปังจิ้มก่อน แล้วก็ต่อให้พีชนะคะ จิ้มทีหลัง โอเคไหม ได้ยินเสียงยูจังไหมคะทุกคน ยูจังกำลังหิวนมนะคะ แต่แม่มาถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จจะเอานมไปให้ยูจังกินนะคะ โอเค ไว้ ยูจังรอสักครู่ค่ะลูก มาม่าถ่ายคลิปก่อนค่ะ โอเคนะคะ ดูสิคะ ขนมปังยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ยูจังค่ะ มาม่าถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ขนมปังยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ว้าย เอายูจังมาแล้ว ดู มันช้าจริงๆนะคะ สโลว์มากๆเลยค่ะ โอ้โห
ยังไงชอบไม่ชอบคลิปแม่พึ่งยังไงก็ฝากติชมด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ขอตัวไปเลี้ยงยูจังก่อนค่ะ ทำคลิปสด